สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ทุกท่านทุกคนนะคะ สมาชิกเก่าสมาชิกใหม่ ทั้งที่ไทยและก็ต่างประเทศ เหมือนเดิมค่ะ เจอกันกับพี่น้องพาเฮงนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็แนวทางสามรัฐ งวดประจำวันพฤหัสที่หนึ่งกรกฎาคมนะคะ ขึ้นต้นเดือนใหม่แล้วเนาะ กรกฎาแล้วนะคะ เดือนเจ็ดแล้ว สำหรับเมื่อวานนะคะ วันพุธที่สามสิบเดี๋ยวมาดูกันนะว่าออกอะไรนะคะ สำหรับรัสเซีย สองเจ็ดห้าเก้าแปด สองเจ็ดห้าเก้าแปด อันนี้ไม่มานะคะ พี่น้องให้เด่นหก อังกฤษ เจ็ดสี่เจ็ดศูนย์แปด อันนี้ก็ไม่มา โอ้ เจ็ดเจ็ดแปดแปด มาเลยนะคะ เยอรมัน หนึ่งศูนย์สี่ห้าห้าศูนย์ศูนย์ นะคะ อันนี้มาศูนย์ อันนี้ก็มาศูนย์ ไม่มาเลยนะคะ พี่น้องให้เด่นหก หกไม่มาเลยนะคะ สำหรับเงาก็ไม่เห็นเลยค่ะ ไม่มีแม้แต่เงาหกเลย หลักร้อยก็ไม่มา เมื่อวานนี้ก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะคะ สำหรับสามรัฐ สามรัฐพี่น้องอาทิตย์นี้สัปดาห์นี้ค่อนข้างจะ เงียบเหงาเลยนะคะ ค่อนข้างจะ ซุบซบเซามากเลย ไม่ปังเลยนะคะ สำหรับสัปดาห์นี้ ยังไงก็ต้องขอโทษขออภัยสมาชิกอีกครั้งหนึ่งด้วยนะคะ ทีนี้เราก็มาดูกันของวันพฤหัสที่หนึ่งกรกฎาคมนะคะ วันที่หนึ่งพี่น้องให้ เน้น เด่น แปดค่ะ วิ่งรูด นะคะ จับคู่ แปดศูนย์ แปดหนึ่ง แปดสี่ แปดห้า แล้วก็แปดหกนะคะ สำหรับจับคู่นะ อ่าเน้นไปที่แปดนะคะ เม็ดเดียวเหมือนเดิมค่ะ แปด แปดศูนย์ แปดหนึ่ง แปดสี่ แปดห้า แปดหก นะคะ สำหรับสามรัฐวันนี้ ลุ้นกันเบาๆแล้วกันเนาะ พี่น้องก็รู้สึกว่าสัปดาห์นี้ ค่อนข้างไม่ปังเลยนะคะ สัปดาห์นี้ไม่ปังเลย ทวงบัลลังก์ยังไม่ได้เลยนะคะ สำหรับสัปดาห์นี้มา เมื่อวานก็หลุดเนาะ วัน เพิ่งจะ เดี๋ยวนะ เมื่อวานหลุดนะคะ วันก่อนเข้า วันจันทร์เข้าหนึ่งรัฐ พอวันอังคารพี่น้องให้ที่ชุมชนนะคะให้ที่ชุมชนก็หลุดไปวันพุธก็หลุดหลุดสองวันแล้วนะคะวันจันทร์ก็มาแค่รัฐเดียวฉะนั้นสามรัฐ ถ้าไม่มั่นใจนะคะก็พิจารณาดูก่อนนะอย่าเพิ่งนำแนวทางไปใช้นะคะถ้าไม่มั่นใจเนาะหรือจะลุ้นกันเบาๆสนุกๆก็ได้นะคะลุ้นกันเบาๆ พอพอได้ลุ้นนะคะสนุกๆไปก่อนเนาะ สามรัฐเราก็มาลุ้นกันต่อของเรานะสำหรับหุ้นเนาะใครคอหุ้นก็มาลุ้นหุ้นกันต่อนะคะ สำหรับคลิปนี้พี่น้องก็ขอลาไปก่อนนะขอให้ทุกคนเฮงๆปังๆมีเงินมีทองใช้ไม่เจ็บไม่จนสุขภาพแข็งแรงแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายขอบคุณค่ะ